ผลกระทบมาหลายปีครับท่านประธาน พี่น้องชาวอำเภอศรีสงครามนาว่านาทม และอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม ร้องเรียนกับผมมามาก และไปแจ้งความที่สถานีตำรวจก็เป็นจำนวนมากแต่เรื่องก็เงียบหาย หนึ่งปีสองปีสามปีก็ ยังเงียบหายนั่นเป็นผลกระทบ เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องราษฎรของของเรา และต้องขอขอบพระคุณรัฐบาลที่ได้เสนอ พระราชกำหนด มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่สอง และเสนอพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลฉบับที่สอง ซึ่งจะมีประโยชน์มากสำหรับพี่น้องราษฎรบริษัทห้างร้านภาครัฐ ภาคเอกชน เพราะแต่ละคนนะครับได้รับข้อความหลอกลวงให้กดเข้าไปในเว็บไซต์ และก็ได้รับโทรศัพท์หลอกลวง ได้รับการชักชวนในการลงทุนต่างๆเป็นจำนวนมาก แต่ก็ไม่มีหน่วยงานไหนที่เข้าไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้พี่น้องได้อย่างรวดเร็ว ผมเองเป็น ผู้แทนก็มีความหวังพึ่งในกฎหมายสองฉบับนี้ ที่จะช่วยพี่น้องราษฎรของเราจะได้ไม่ถูกหลอกลวง เพราะผมเห็นบางครั้งเนี่ยคนยากจนหาเช้ากินค่ำ ไม่ได้ติดตามข่าวสารบ้านเมือง ถูกหลอกเงินไป ครั้งแรกโอนไปให้ สองหมื่น บาท ครั้งที่สองห้าหมื่นครั้งที่สามแปดหมื่นโอนไปโอนมาถึงสามแสนบาท ผมก็สงสัยทำไมคุณตาคุณยายมีเงินมากมายโอนเงินให้ ข้อความหลอกลวงส่ง พัสดุมาแล้วก็ส่งรูปตำรวจปราบปรามมา คุณตาคุณยายก็กลัวก็โอนเงินให้เขาไปเรื่อยๆถูกหลอกไปถึงสามแสนบาทนั่นเป็นปัญหามากในพื้นที่ต่างๆนะครับ ตามที่ผ่านมานะครับของเราใช้ระยะเวลาในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ยาวนานมาก ผู้บริหารกระทรวง ฝ่ายกฎหมายของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมตลอด จนตำรวจไซเบอร์หรือหน่วยงานอื่นๆนะครับควรจะเสนอกฎหมายฉบับนี้นานแล้ว ควรจะออกมาตรการหรือมีการติดตามเร่งด่วนไม่ให้เกิดความเสียหายอย่างมากมาย อย่างท่านอดีตนายก รัฐมนตรีท่านดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรท่านบอกไม่ไม่ใช่เรื่องยากเลยในการที่จะปราบปรามพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เราดูว่าเขาโทรศัพท์ จากแหล่งไหนจากที่ไหนโทรออกเยอะๆหมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขไหนที่โทรออกมากๆต่อวัน นั่นแหละคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เราต้องรีบไปจับกุมตรวจสอบยึดทรัพย์ หรือข้อความไหนที่ส่งกันออกมากๆมีส่งออกบ่อยๆนั่นคือข้อความหลอกลวงเราต้องรีบไปปิดโทรศัพท์รีบจับกุมยึดทรัพย์ แม้กระทั่งบัญชีม้าบัญชีสีเทานะครับท่านประธาน บัญชีไหนที่มีคนโอนเงินเข้ามากๆบ่อยๆโอนเข้าไปแล้วรีบถอนเงินออก นั่นคือบัญชีหลอกลวงบัญชีม้าบัญชีที่โกงพี่น้องประชาชน เราต้องรีบจับกลุ่ม นั่นคือผมก็อยากฝากทุกหน่วยงานนะครับที่รับผิดชอบ เพราะว่าปัจจุบันนี้ประชาชนเข้าไปแจ้งความเรียบร้อย หนึ่งปีเงียบหายสองปีเงียบหาย ไม่มี การที่จะตอบรับหรือไม่มีแจ้งข่าวข่าวว่า ผลเป็นอย่างไรบ้าง ก็คือแจ้งความก็คือได้แต่แจ้งความไว้เฉยๆตำรวจก็ไม่ดำเนินการที่จะไปติดตามจับกุมให้ บางคนเสียเงินหลักหมื่นหลักแสนหลักหลายล้านบาท ก็ฝาก ให้ทุกหน่วยงานได้ติดตาม จับกุมหรือตรวจสอบผลว่าไม่ได้ก็แจ้งว่าไม่ได้หรือติดตามแล้ว ตามตัวไม่เจอ อาจจะแจ้งทางไลน์หรือทางสื่อออนไลน์อื่นๆก็ได้ที่สำคัญที่สุดนะครับทุกหน่วยงานนะครับท่านประธาน ต้องให้พี่น้องประชาชนของเราแจ้งข้อมูลข่าวสารเบาะแสต่างๆให้ได้สะดวกสบายรวดเร็ว จะอาจจะแจ้งทางไลน์ทางโทรศัพท์เลขสี่ตัวหรืออื่นๆก็ได้ ปัจจุบันนี้โทรศัพท์ไปก็เงียบหายเป็น เอ ไอ รับ แจ้งทางไลน์ก็ไม่มีการตอบรับมีไม่มีการติดตามไม่มีการแจ้งผลอะไรใดๆทั้งสิ้น เป็นการสื่อสารทางเดียวจากผู้เสียหาย ก็อยากจะให้ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบ ได้มีมาตรการได้มีการบริหารจัด จัดการให้ดีมากยิ่งขึ้น ผู้ใช้โทรศัพท์ทุกหมายเลขครับท่านประธานต้องให้ลงทะเบียนมีรูปถ่าย ให้รู้หลักแหล่งรู้ที่อยู่ของผู้ใช้หมายเลขโทรศัพท์ทุกหมายเลข ถ้าไม่มีแล้วเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมากมายครับท่านประธาน ใช้โทรศัพท์หลอกลวงหรือใช้โทรศัพท์ไปกดรีโมทระเบิดเกิดการจลาจล สร้างความเสียหายอย่างมากมาย ปัจจุบันนี้บางคนมีสองหมายเลขก็ไม่ต้องลงทะเบียนมีห้าสิบหมายเลขก็ไม่ต้องลงทะเบียน แล้วก็แจ้งให้เขาลงทะเบียนแล้วเขาไม่ไปลงทะเบียนก็ ไม่มีมาตรการอื่นๆต่อไป แอปที่มีการซื้อขายในทางโทรศัพท์นะครับท่านประธาน ไม่มีการลงทะเบียนคนจะซื้อยกตัวอย่างซื้อทองหนึ่งหมื่นแสนล้านสองล้าน คนซื้อก็ไม่ทราบคนขายคือใครผู้บริหารคือใครบริษัทขายทองผ่านแอปในมือถือว่าเป็นใคร ใครเป็นผู้บริหารที่อยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบ ทางกระทรวงต้องให้ ทุกหน่วยงานหรือภาคเอกชนบุคคลธรรมดาลงทะเบียน ให้รู้หน้าตารู้ที่อยู่อาชีพการงาน ให้รู้ ผู้บริหารของบริษัทนั้นๆมีใครบ้าง ในการซื้อขายทางออนไลน์หรือผ่านแอปต่างๆ ถึงจะป้องกันการเกิดปัญหาต่างๆเกิดขึ้น ถึงจะไม่มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ เพราะปัจจุบันนี้ การซื้อขายทางออนไลน์คนนิยมซื้อขายกันมาก และเป็นธุรกิจที่ทำกำไรได้มากเพราะไม่ต้องผ่านนายหน้าไม่ต้องเสีย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ารัฐบาล ของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมได้ร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ก็จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยของเราดีขึ้นอย่างมากมายครับกราบขอบพระคุณครับ